มาอยู่กันในอีก map นึงนะที่ผมตัดมาก็หลายหลายนานเหมือนกันนะนี่คือ map ซ่อนให้เนียนที่สุดจนกว่าเวลาจะหมดถ้าให้ผู้หาเจอ มีเวลาอยู่120วินาที โดยคุณนั้นสามารถซื้อ skill ได้ สามารถซื้อ skill ให้เป็นประโยชน์เพื่อเป็นการปลดล็อกทุกอย่างต้องปลดล็อกเลเวลก่อน ผมอ่านลายมือออก ให้ใช้จังหวะการรักษาทุกครึ่งวินาที สำหรับผู้หา ทุกคนช่วง stage 25ก็คือ item ผู้หา เพื่ออะไรวะ ไม่รู้ พันเพื่ออ๋อ อะไรนะ 5,500เพื่ออะไร มันเล็กเกินอ่ะอ่านไม่ออกโอเค เย้นี่ที่ไหนเนี่ยโอเคนี่ก็คือ map อีก map หนึ่งที่ผมชอบมาก แต่บางครั้งคนก็จะหัวร้อนนะครับ ผมอยู่อันดับเท่าไหร่ บ๊อบคอยฮะอยู่อันดับ6ครับ ก็คือชนะหนึ่งไง นี่ก็อันดับนะครับอันดับของผู้เล่น 2,000 เลยเหรอ อยู่ซ่อน <laughs> ผมจะแน่หรือไม่ดูเวลาก่อนโอ้แบตจะหมดแล้วอะ ต้องชาร์จแบตเล่นประมาณสัก6 นาทีก็พอแล้วถึงไหมวะ นี่อยู่ใกล้ๆไม่เอาดีกว่าไม่เอา วางไม่ได้อีกโอ้ย อะไรอะ แตะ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 ดิเฮ้ย ตะกี้อะไรแวบๆตะกี้ โอเคไม่รู้ เดี๋ยวก่อนคนที่ถือมีดอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะครับ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ โอ้โหตีไม่เอาฮะตรงนี้เพียบเลย นะ ตีโดนได้ไง ตีมั่วโอ้โหไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ โอ้ยขึ้นผิดขึ้นผิด รีบเนาะโอ้โหเจอแล้วครับ นี่อะไรตรงนี้ แต่หน่อย เสียวอ่ะ อยู่ตรงแอบไม่ได้ด้วยอ่ะ แอบไม่ได้ฮะ เลือดลึกกันเลยทีเดียว นี่มันก็หนีจริงๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวลา64 วินาที1 นาทีเนี่ยโอ้โห อย่านะอย่ามาตรงนี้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 เอ้ยเกือบ จะบอกนะฟันจริงด้วยไปแล้วครับกูไปแล้วกูไม่รอแล้ว มึงมาดิครับมึงมาเลยแตะแป๊บ อุ้ย โอ้ยนิดเดียว โอ้โหจะบอกว่าผมเหลือคนเดียวจริงด้วย ถ้าเกิดผมเป็นผู้หาต้องหาให้เจอ นิดเดียวเอง นี่คือตู้นะครับจะสุ่มอาวุธต่างๆติด นิดเดียวฮะ อยู่ใน1 นาที โอ้นิดเดียว อันนี้คือ skill พิเศษนะครับ หมายถึงเวลาเราชนะเนี่ยมันจะมีบอกให้ว่าเราอยู่ไหน นั่นแหละ จะละ50 บาท ก็เอาเรื่องอยู่นะ Epic จะออกมา 2.5 6% 18% มันเปิดอยู่ใช่ปะ ไม่ได้เปิดอยู่นะครับ เพื่อนอย่าบอกว่าไม่ได้ของไม่ดี นะเพื่อนไม่เติมอ่ะ ผู้หา มาเลย มา จัดหนักเลยครับรอบนี้ มันจะตาบอดแต่ผมมองเห็นอยู่แล้ว ในความมืดอย่างนี้ ใครเป็นครับ บักหนึ่ง มองเห็นอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง นี่ใครผ่านไปผ่านมาผมมองเห็น และคนนี้แหละ ผมเห็นแหละไม่ใช่คนที่กระโดดหรอกคนนี้แหละมาผมเห็นแล้ว ไม่ใช่ เอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่ จะตีมั่วดิเฮ้ย นายใช่ไหมที่ยืน AFK ใช่ไหม เฮ้ย นายใช่เปล่าไม่ใช่ ใครกันนะ ออกมาสักดี AFK ไม่ใช่แล้วใครกันเนี่ย กี้ ใช่ มันบั๊กอะ หายเป็นก่อน ตีมั่ว ตีมั่วหรือเลือดลดอีก เสียเลือด ใครเป็นล่ะเนี่ยที่กูเห็นมึงกระโดดใช่ไหม กระโดดเหรอเฮ้ยใคร กูตีถูกแล้ว ตีถูกแล้วไอ้คนเนี้ยตะกี้มันจะหนี จะหนี จะหนีไปไหน มองเห็นนะเว้ย มองเห็นนะเว้ย มองเห็นนะ อย่าคิดว่ากูจะมองไม่เห็นนะ มึงมานี่ มึงมานี่ นี่มึงมาเหรอ ใครวะตะกี้มึงพรางตัวเนียนเหลือเกิน มึงจะพรางตัวเนียนได้เหรอ โอ้ยเหี้ย มึงจะเต้นอีกนานไหมฮะเพื่อน มาเต้นเหี้ยอะไรตรงนี้ กูจะวางกาไว้ มึงกระโดดได้ไงฮะ มึงกระโดดได้ไง ไหนมึงอยู่มึงติดเหรอมึงติดเหรอมึงติดบ้าเหรอเออมึงกาวกูดีไหมล่ะ กาวกูเก่งนะเว้ย เพื่อนกูตาย เอ๊ะ มึงเหรอ ฮะ ใครวะ เพื่อนกูตายไปอีกหนึ่งนะเว้ย มึงยืน มึงเต้นเหี้ยอะไรตรงนี้ฮะไอ้หนุ่ม มึงรู้นะมึงยังไม่ตายอ่ะ อ๋อ มันโดนน่าจะตายแล้วล่ะ มึงแอบเหี้ยอะไรตรงนี้ คนเดียวน้ำอยู่เหี้ยแล้ววะ อยู่ไหน มึงเหรอ มึงเหรอไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ อยู่นี่ได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่ใครอะ โอ้โห เนียนจริงๆ นิดเดียวอ่ะ โอ้ยเซ็ง แหมนายซ่อนเนียนเหลือเกิน คนเดียวอ่ะ คนเดียวก็เอาไม่อยู่นะครับ มันก็ซ่อนยากมึงคิวเยอะสุดแล้วที่หนึ่งอันดับต้องมา ที่หนึ่งต้องมาฮะ กว่าจะได้เหนื่อย มากกว่านี้ เนี่ยที่หนึ่งต้องมา774ดูดิว่าผมจะได้ตัวอะไร ได้อาวุธอะไรใหม่ไหม ได้ฝึกได้5แล้วเหรอผมฝึกได้3แล้วครับ โอ้โหซ่อนเนียนจัง เอา น่าจะเป็นโอ้ยเลือกผิด น่าจะเป็นผู้ซ่อนแน่นอนว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ อีกนิดเดียวฉันก็ได้บนต้นไม้นะเฉลัก ผู้ซ่อนอีกด้วยครับ งั้นผมต้องรอก่อน เฮ้ย ผมครับผมลงก่อนดีกว่าไม่อยากเสี่ยงฮะ ไม่รู้แต่ผมไม่รู้จริงๆ ผมจะลงดีไหมแตะแป๊บไม่กล้าแตะเว้ย ไม่กล้าแตะกลัวโดนตีไอ้ตัวนี้แหละ เกลียดมึง <laughs> ตะกี้กูเห็นกระโดดแตะจริงๆอ่ะ เลย แตะดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสี่ยง อย่ามาอย่านะ นี่ไปดิเสียว หำนี่แหละ อย่าตีนะเสียว ไม่ได้เสียวอะไรหรอก เสียวว่ะ คือมันไม่ได้เสียวอะไรหรอกแต่พอเล่นไปเรื่อยๆมันก็เสียวอ่ะ เสียวอ่ะ โอ้ยกูเสียว เจอในชีวิตจริงโอ้โหมันลงได้แต่กูเสียวมากกูเปลี่ยนดีกว่าไม่อยากเดี๋ยวนะ ตรงไหนไอ้เหี้ยไม่เอาอ่ะ มายืนอะไรตรงนี้ ถูกไหม ผมไม่รู้นะ ไม่เอาจะไปทางไหนดีไหมเนี่ย โอเค เยี่ยมอยู่ข้างบน มาเลย มาเลยมาทั้งคู่ไป หมุนใช่ไหม ตะกี้กูเห็นนะแวบๆนะ ตะกี้กูเห็นแวบๆเวลาหมดหรือยังวะเนี่ยเหลือ2คนไอ้เหี้ย ชิบหาย มึงก็ยังจะกระโดดไม่หยุดเลยนะเว้ยมึงเป็นโรคอะไรวะไอ้ชาย เวลาเหลือ30วิครับไอ้เหี้ยตาย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไงเฮ้ย ชิบหายแล้ว เปลี่ยนไอ้นี้มา ดีกว่า มากันให้เรียบเลยไปกูเหลือคนเดียวแล้วเนี่ย จะมาทำไม กูไปแล้ว กูไม่รอเลย ผ่านเว้ยผ่าน ผ่านสักที เย็ดเก้แม่จริงก็ตีให้โดนดิน้องๆเป็นไงพี่เก่งอะครับ เออ เก่ง เฮ้ย กว่าจะผ่าน มา มาสักที ที่หนึ่งหรือเปล่า ที่สอง เพื่อนคิวเยอะสุด แต่ไม่เป็นไร ผมต้องการเปิดตู้นี้ เพื่อบริสุทธิ์ ไป ไป 100 บาท ดูที่ว่าผมจะได้อะไร ข้าม กูได้พิซซ่า อ่ะ นี่ก็คือเกม เกมที่ผมเล่นตะกี้ชื่อว่าเกมอะไรไม่รู้ แล้วก็เกมซ่อนให้เนียนแหละอย่าให้ murder รู้นั่นแหละ ผู้หานั่นแหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม